ขนาดซ้อมแต่งอีดีแล้วปิดถนนเราอ่ะ
แต่งอีนี้ผมมาแล้วเด้มามือมันซื่อๆ
บ่บ่บ่มา
เออ
กูมาแล้วมือแต่ง
ก็อยากจะร่วมแสดงความยินดีกับนุ่นน้อยในทุกช่วงเวลาครับผมวันนี้นั่งรถมาตั้งแต่เช้าตอนเย็นเราก็นั่งกลับ
บ่มาอย่างไหนงานมันเขายังมาอยู่
งานไหน
งานแต่งมัน
เออมา ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
มาบ้างเลย
ไปหมด
เออ
มันเลยวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลกูตก
มันมีผัวยามไหน
ใครกับใครเหรอมั่นกับใครเหรอ
แต่งกับมันกับใคร
กูตกข่าวอีกแล้วฮัลโหล
เออกูก็ไม่ทันนะ
ว่ะ เอาอาบไล่แล้ววันนี้
อ้าว
จากคู่จื้อเป็นคู่จริง
มันต้องก็บอกกูว่า
ไป ไปงานเพื่อนนี่มึงไปทุกคน แต่เพื่อนยังไม่ได้ไปงานมึงเลย
พวกมึงต้องมางานกู
รูปเด้มึงรูปเด้นี่มึงไปผูกแขนไว้ร้ายนี่อีเติงผู้นึงนี่
อืม กระซังก็เป็นยัง
กูบอกไว้เลยว่า
รูปซูนี่รูปค่ะ
คันกูมีงานปุ๊บซุ่มสูต้องไปแล้วใส่ซ่องให้นะพร้อม
ไป เอออีหลีกูวะแต่ว่าขอให้ไปงานแต่งเด้งานแต่งไหนอยู่อ่ะ
เออ
งานแต่งเพราะฉันถ้าสู้มาแต่งนี่สู้รูปโหลดกูบอกโหลด
เออแต่งอยู่แต่ง